มาสิมาหาแม่มา มา ตะกี้พาไปอึมา เข้ามาเจอจระเข้ จระเข้ขวางคลอง ไม่กล้ามา มาจ้ามาหาแม่แล้ว มา มา ใช่ ตัวไม่เดือดร้อน มาจ้ามาหาแม่เร็ว มาสิ เอามา อาจารย์จ้ามาหาแม่มา นั่งหน้าเป็นแหลนอยู่นั่นแหละมา เอ้ยยิ้มหวานจังเลย มาจ้าหาแม่ค่ะ มา มาเร็ว ถ้าพี่เทวไม่ลุกถ้าพี่เทวลุกเนี่ยถึงจะมา เอามาจิแอบมาแอบมาแอบมา มาเอามาข้างหลังมาข้างหลังเร็วๆ มาข้างหลังพี่เทว มามามา เอามาข้างหลังหน่อย เอามาจิ นอนมันรอตรงนั้นเนี่ย จระเข้มันขวางคลองนะ เอามาดิมาหาแม่มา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 แม่รับมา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 หาแม่มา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 เร็วเร็วเร็วอ่ะมาข้างหลังนี่มาข้างหลังพี่เทวมามามาหาแม่มา เอามาสิมามา เอามามามาหาแม่มาเอามามา มาลงมานี่ลงมา มามาหาแม่มา จระเข้มันตัวใหญ่เหรอ ฮะ ไม่กล้าเดิน มาแล้วหาแม่มา มาไป เอาไป ทำท่าจะ มาเร็วมาเร็วเร็ว ใช่ ทำไม่รู้ไม่ชี้ มาเร็วมาหาแม่มา มาที่ เดี๋ยวนะดูหน้านางพญา ทำไม่เฉยไม่รู้ไม่ชี้ อยู่ใกล้กัน เอามานี่มาขึ้นมานี่ก็ได้มามามา เอาแม่บอกอีกตัวอีกตัวขึ้นโอ้โห นั่นคือโอกาส ว่า ตูจะไม่ออกข้างนอกแล้วตูจะนอนข้างใน นี่คือโอกาส แม่บอกน้องให้ขึ้น ให้หลีกมาทางนี้